อยากออกจากงานประจำมาทำธุรกิจเต็มตัว แต่ปัญหาที่เจอคือไม่มีเงินใช้เงินหมุนตลอด อย่างแรกเลย อย่าเพิ่งออกจากงานประจำก่อน ธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้า ส่วนใหญ่คนจะติดกับดักคือขายได้เสร็จก็ผลิตใหม่ มันเลยกลายเป็นแบบวงจรของเงินหมุนน่ะมากกว่ากำไรสะสม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะไม่ใช่เพิ่มยอดขายเพื่อหาเงินได้เยอะๆ ยอดขายไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าคุณจะมีเงินและมีกำไร สิ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่ง เราขายได้เดือนละกี่บาทตอนนี้ สอง ต้นทุนในการผลิตแต่ละล็อตอะกี่บาท เพื่อเอาไปทำรายได้ต้นทุนกำไร สาม คุณมีสต็อกไหมคุณเคยเห็นสต็อกไหมเพราะว่าผลิต หนึ่ง ชิ้นคุณขายหมดล็อตเลยเปล่าล่ะหรือมันมีสต็อกค้างอยู่ สี่ คุณรู้ไหมว่าต้นทุนแพลตฟอร์ม หรือว่าการขายช่องทางออนไลน์ของคุณอ่ะมันเสียค่าต้นทุนเท่าไหร่ และ ห้า สุดท้ายเลยนะ คือคุณต้องคำนวณกำไรให้ได้ สมมุติว่าถ้าเราอ่ะขายเสื้อผ้าได้ สองแสน บาทใช่ป่ะ แต่ต้นทุนในการผลิตเราอ่ะคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสน โดนค่าขนส่งค่าแพลตฟอร์มอะไรไปแล้วคือ ห้าหมื่น บาท ค่าแรงเด็กลูกน้องอีก สามหมื่น สมมุตินะ รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะแสนแปดแสดงว่ารอบนี้คุณเหลือกำไรแค่ สองหมื่น นะ สองหมื่น เนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของอันนี้อีกนะ แต่ สองหมื่น ตรงเนี้ยคุณต้องทำถึง สิบ รอบเลยนะ คุณถึงจะได้ทุนคืน เพราะฉะนั้นทำไม cash flow หรือ cash cycle ของธุรกิจอ่ะมันถึงจะเป็นเงินหมุนตลอดเลยผลิตมาแล้วหมุนตลอดเลย ลองกลับไปดูสต็อกก่อน บางทีอ่ะของที่อยู่ในสต็อกอ่ะอาจจะเป็นกำไร สอง คือคุณไม่มีกำไรตรงนี้จริง ๆ คือกำไรไม่ใช่ของจริง อย่าเพิ่งอ่ะไปขยายยอดขายเพื่อที่จะลาออกจากงาน แต่ควรรู้เส้นทางทางการเงินว่าเรามีกำไรจริงๆเท่าไหร่ แล้วถึงค่อยตัดสินใจว่าอีกกี่เดือนกี่ปีคุณถึงจะออกจากงานได้ คุณเห็นปะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณขายของไม่ได้ ปัญหาคือมันอยู่ที่ว่าคุณไม่รู้กำไรของธุรกิจจริง ๆ แล้วใครที่ขายเสื้อผ้าแล้วเป็นแบบนี้บ้างช่วยแชร์หน่อยนะคะวิธีการแก้ไขของคุณคืออะไร